จูงก้าสวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันต้องตื่นไปทำงาน วันนี้ไม่ วันนี้ก็ตื่นเช้าไปทำงานตอนนี้เวลาหกโมงสิบห้านาที ปกติตอนเช้าต้องขูดหิมะออกจากรถ แต่วันนี้แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องขูดเพราะว่า แฟนทำงานกะกลางคืน ทำคนละที่กันแฟนทำงานกะกลางคืน แต่ว่า แฟนเลิกงานหกโมงเช้า พอแฟนเลิกงานหกโมงเช้าแฟนก็แฟนก็ต้องขูดหิมะออกจากรถ แล้วก็กลับมาบ้าน ส่วนเราก็เข้างานหกโมงสี่สิบก็เลยพอดีกันมันสวนกันนิดหนึ่งเลยไม่ต้องขูดหิมะออกจากรถ สบายเลย สบายไปนิดนึง อันนี้ก็จากบ้านไปทำงานก็ไม่ไกล ประมาณกิโลนึง จะปั่นจักรยานมันก็หนาวเนาะมันก็กระเทินจักรยานก็ยางแตกมาสี่ห้าเดือนแล้วยังไม่เอาไปซ่อม อ่าทั้งเมืองมีไฟแดงไฟใบอันเดียวอันนี้แหละ รอบๆก็มีแต่หิมะ หนาวหนาว หกโมงยังมืดอยู่เลยปกติ แต่ว่าช่วงเนี้ยสี่โมงเย็นไม่ค่อยมืดแล้ว หน้าหนาว <coughs> หน้าหนาวมืดตั้งแต่มืดตั้งแต่บ่ายสาม บ่ายบ่ายสามกว่าๆก็มืดแล้ว แล้วก็สว่างก็ สิบโมงนุ่น สิบโมงเช้าอ่ะสว่างพระอาทิตย์ขึ้น แต่อันนี้มันเริ่มเริ่มจะกำหน้าหนาวกำลังจะหมดแล้ว นะอันนี้ไงที่ที่ทำงานแฟน ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน ใกล้ๆบ้านนะ ช่วงนี้หน้าหนาวกำลังจะ มันกำลังจะสิ้นสุดหน้าหนาวแล้ว พระอาทิตย์เลยขึ้นสี่โมงเย็นพระอาทิตย์เลยเริ่มขึ้นแล้ว เอ้ยไม่ใช่เริ่มไม่ใช่เริ่มขึ้น เริ่มมีแดด สี่โมงเย็นเริ่มมีแดด ปกติบ่ายสามก็มืด อันนี้สี่โมงเย็นก็เริ่มเริ่มสว่าง เริ่มมีแดดแล้ว อันนี้ป้ายหยุด ตามกฎเขาที่นี่ต้องหยุดให้รถให้สนิท ถ้าป้ายไหนหยุดเราต้องหยุดให้สนิท ถ้าหยุดไม่สนิท โดนรวด เนี่ย ใกล้ที่ทำงานแล้วแป๊บเดียวเอง ขับรถกี่นาที เนี่ย ตรงคนเลี้ยวเมื่อกี้นี่แหละ นี่ไงถึงแล้ว ทางเข้าโรงงาน หิมะก็จะหนาหนา เออเออลื่นถนนลื่นหิมะลื่น อันนี้ช่วงเช้าอยู่รถคนยังมาไม่เยอะ อันนี้ลานจอดรถไม่มีหิมะนะ เพราะว่าเขาใส่เกลือให้หิมะละลาย เขาเอารถกรีดมาไถออกก่อนแล้วเขาก็ใส่เกลือ หิมะจะได้ละลาย หิมะจะได้โอ้ผู้บ่าวหล่อจัง จอดรถข้างๆผู้บ่าว เออถึงแล้วนี่แหละแค่นี้เอง ห้านาทีกว่าจากบ้านมาที่ทำงานขับรถยนต์ เออแค่นี้แหละบ๊ายบาย